สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ซี่ครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อพ่อแม่
พี่น้องครับสิเว้านั่นสู่ฟังเด้อ ฮักแพงว่าสิเอาแก้วมาให้บ่ทันได้เอามาอยู่
ยิ้มอีกแล้ว ก็หนูไม่บ่นี่
พี่น้องช่วง
อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนซ้อมนะคะเมื่อนี้เรา run สคริปต์ตอนเวลาสองทุ่มนะคะแล้วเราจะเอาไปกินข้าวไปกันเตอะไปกันเตอะไป
พี่เก่งก็ไม่สบายแม่ค่ะ
เราไปกับพี่ฮักแพงนะคะ วันนี้
สวัสดีค่ะน้องแก้ม
ถ่ายคลิป สวัสดีค่ะน้องแก้วนะ
เพิ่งเจอกัน
เออเพิ่งเจอกัน ไม่พอกันนานเลย
ไปกินข้าวนะ
เราจะเอาไปกินไส้ซีเอาออกได้บ่ล่ะบัดนี้เนี่ย
แต่ไม่ได้
ฝ่าบ่ง่ายเด้อฝ่าบ่ง่ายเด้อฝ่าบ่ง่าย
พี่ไปด้วยไหม
ไปไหม
หน้าเซเว่นค่ะ
ชายสี่หน้าเซเว่น
ตัวไปใส่
หน้าเซเว่น
สวัสดีจ้า
ที่เขา
รถไฟนี่
แล้วรถไถแล้วว่าไม่เราส่ง เดี๋ยวเจ้าที่อ้อมบอกข้างหน้าวุ่นบอกข้างหกล้อบอกบอกขั้นข้างหน้านั่นเพิ่นถอยหลังมาหน่อยหนึงนี่
นี่ไง
ไปไหม
เอาเลย
เป็นไรพี่
เอาเลย
เอาเลยคืออะไร
เอาเลยคืออะไร เออผู้ใดวะโย่สวัสดีครับ ถ่ายคลิป
นี่ครับผม
สวัสดีครับผม อันนี้พี่ชายหนูเองนะคะ
เมื่อยแหละ
อยู่น้ำกันมาฤดูกาลเข้าฤดูกาลที่สอง
อยู่นำกันมาห้าปีแล้ว เอ้าบ่แม่น
ยัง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 
ยัง
ตั้งแต่มันน้อยๆพุ่นแหละ
แม้ทรงผมทรงใหม่ว่ะ
น้อยขี้ดื้อ
แล้วแฟนคนไหนเอ๊ะเอ๊ะแรปเปอร์จัดเลย
เมื่อยเมื่อยเมื่อยไปตกปลา
ยัง เอาไปตกปลาใส่
นี่นี่ตกปลาบน
ได้ปลาหลายบ่พ่อดีจ้ะ
เกือบสองโล
ปลาดเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี่
บ่รู้เอิ้น
เนี่ย
ตอนนี้เรา
เมื่อยเมื่อยมากกินข้าวคั่วแล้วก็เรียกเอาปลาไว้ที่หลังกันดอกวะ
<laughs>
อืม
อันรถใครนี้โอ้แล้วเจ้าก็เฮ็ดรถเจ้าเนาะ
ขี่มาจากบ้านเลยเนี่ย
ปะเอาหมดก็เลยเอ้ยหมดพะนะยุงก็เลยสิเขารถไอ้นี่มื้อนี้เขาก็กินร้านสกีแบบเต็มระบบนะคะทั้งนี้ทั้งจอ แอล อี ดี แล้วก็ระบบไฟระบบหยังเด้อพ่อแม่
อืมอืมอืมดีดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เริ่มเบาเริ่มเบาเริ่มเบาผู้เดียวละเริ่มเบาผู้เดียวละ
เฮ็ดดีแล้ว
ว้า
ไม่ขอไม่ขอเป็นชีวิต
แต่นี่คือจอท่านไอเบิร์ดเด้อนี่พ่อแม่มีอยู่ข้างข้างๆมองนี่อีกแล้วก็อีกข้างๆอีกนะ
ไม่ใช่หมวกของเขาสีเขาเขาสั่ง
คิมจอ
เหมือนมานั้น
จักระบบอหย่างหนูก็เบิ่งนำเขาเจ้าบ่รู้เรื่องในบัดนี้
พี่หนูไปกินด้วยกันไหม
เนี่ยขี้คร้าน
เอา
ให้เราก็ได้น้ำมันไหลเนี่ย
ไปอันค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวหนูมา
จ้า คือว่าพ่อกับแม่คือมา
ไปยังกินมากเลยไปเขา
ไม่มาแล้ว พูดแล้วเปิดวง
ก่อนเขามียาแก้ไขแก้ยัง
อาร์ตอันนี้คืออะไรเนี่ย
ทิ้งห่อนเจ็บคอแบบ
แก้วน้ำที่จะเอามาแจก
แต่พี่แพ้จามเลยบอจามสองสามมือนะ
เห็นไหมคะพ่อแม่
จามตลอด
นี่แก้วน้ำที่พี่แพงจะเอามาแจกนะคะ ขออนุญาต
เอาไปด้วยใช่ไหม
เปิดให้พ่อแม่เบิ้งเพีย น่ารักแท้ อันนี้จะหมดหรือยังพี่แพง
คะ
จะหมดหรือยังแก้วน้ำ
ยังเอาไปแจกพ่อแม่
เห็นมาจากอัน
ฮะ
เห็นมาจากอัน
ทำมาหนึ่งร้อยแต่ว่ามาแจกในวงประมาณยี่สิบห้าวัน
ครบคนบ่ล่ะ
ไม่ครบ ซื้อยาที่ซีโอเคค่ะพ่อพ่อหลังบ้านตัวนี้ <coughs> ขอบคุณพ่อหลังบ้านสำหรับกับข้าววันนี้นะคะ บอกซื้อ
แล้วห้องอีกแล้ว พี่แพงชอบร้องนะคะแบบ <laughs> มันเป็นสเต็ป
ติดกับไอมันอะ
มันเป็น
เริ่มเล้าหลายจนมาติดติดเป็นเป็นขึ้นราวเลยตัวตนพี่ตอนนี้เป็นขึ้นราวเลย
<laughs> มันเป็นสเต็ป
นี่เดี๋ยวเขาบอกอยู่กับคนแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น
อ่าโอเค ค่ะตอนนี้เราจะไปกินชายสีนะคะพ่อแม่
น่ารักอะชวนเพื่อนไปทำ
อยู่
เลยกับพี่มาใช่ค่ะพี่มานะก็ไม่สบายพี่มานะก็เป็นไข้
นาเซเว่น เพราะนั้นชอบออกมาเรียนออกมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้าเกิดมันเป็นจริงๆเดี๋ยวหนูไปฉีดยาที่ขอนแก่น
ออกกำลังกายอยู่นี่นะ
พ่อกินยาไทลินอล สามสี่เม็ดแล้วหนึ่งครับ
ไทลีนอนคืออย่างพอ
บอบอเป็นพี่เก่งก็เป็นเห็นบ่เป็นมันต้องเป็นสุคนไง
ไทไทลินอลก็เป็นเหมือนใจนี่แหละ
เออเออว่าดีว่าดี
พาราเซตามอล
พาราเซตามอล
พี่จะเจ็บคอ
อืมเป็นยาแก้ไข ลดลดไข้
อ๋อ
โอ้ยผู้ใดมาอย่าง
โอ๊ยพ่อ
ผู้เดียวเด้ออาย
พ่ออย่าเล่นโทรศัพท์ค่ะ
ปาดมืดอีดีว่ะ รับสมัครคนมาติดไฟนะคะทางเขาบ้านแพงทางเขาโดมเฮา
ยี่หลี
มืด
เวลาออกมานี่ซ้อมเสร็จปุ๊บออกมาเซเว่นนี่ว้าย
ขนม
ไปกันค่ะ เซเว่นอีเลเว่นตืด อันนี้คือคลิปแรกเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานนี้บ่มีเวลาเลยเพราะว่า ออกมาปุ๊บแกะทาแกะทาแล้วที่นี่ก็ มันเปิดเพลงตลอดนะคะก็เลยบ่อยากเลยบ่อยากถ่ายคลิปปานใด
ชื่อจะเปิดไฟลูก นี่ไง แกอยู่ข้างหลัง
เขาดูเท่าไหร่ละ
ดูได้เพียงมันไม่ได้ค่ะ โบดีแทบว่าคนหน่อย
ยังยังไลฟ์สดอยู่นะคะนี่
โอ้ย
ขอบคุณทุกๆคะแนนเด้อที่พ่อพ่อแม่สนับสนุนมาทางไลฟ์สดของพี่ฮักแพงนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้านี่
ขอบคุณน้องแก้มด้วยมาเป็นเพื่อนพี่
ครับ ไลฟ์เป็นหมู่อ้ายวะติ
นี่แหละบางๆต่อไปเขาก็ต้องขยันอะไรเพราะว่าเราจะเปิดวงแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่บางคนเนี่ยเพื่อนอยากให้มาไลฟ์แต่ว่าเพื่อนบ่มีช่องทางให้ขึ้นแล้วสดทักทายสักแบบให้เพื่อนพ่อได้เห็นหน้า
เนี่ย อืม
เพราะว่ากำลังใจของเราก็มาจาก เอฟ ซี นะคะ
เนี่ยนะคะ
สบาย
ภาวนา
นี่แม่แก้มบ้านหลังนี้เขาจะเปิดให้เช่าไหม
รอ
ใช่แต่มันอยู่สาม
เออมันนี่มันแพงสมบัติสุด
มันสามแพร่งไม่ต้องหอ
สามแพงคืออะไร
อ่าสามแท่ง
อ๋อ มันสามแยกนะ
สามเหลี่ยมเลยอ่ะ
โทรหาอ้ายบ่โทรได้ก็บ่ติดเห็นว่าถึง
ดี
เดี๋ยวหนูขอตัดคลิปไปตอนที่อยู่ชายสีนะพ่อแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แรงกัน
ค่ะ ตอนนี้เขาถอดสายสีแล้ว ขายของค่ะ ขายของค่ะ หนูเอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงพิเศษครับ เออเอ้ย แม่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาข้าวหมูแดงพิเศษจานหนึ่งครับ เอาอะไรเนาะ <laughs>
แม่หนูก็
พ่อกินบ่พ่อ โต๊ะเปียกนั่งพุ่น
เป็นหัวหน้าทีมทำทุกทุกอย่างพี่วัดคือสละทุกอย่างคือมาอยู่กับวงแล้ว เห็นใจแล้ว แล้วก็
ตักน้ำ
หลายๆเรื่องแบบว่าแกก็ทุ่มเท
ตักน้ำเอาแม่มันนี่ผู้ช่วยไปใส่แล้วแม่
ผู้ช่วยล้างถ้วยอยู่ลูก
อืม
มื้อนี้มื้อนี้ถ้วยหลายเด็กน้อยนักเรียน
วันนี้ขายดีไหมคะ
ค่ะพอได้ค่ะ
แม่
บ่หนึ่งไปไหนเลี้ยงจิลิตอ่ะ
ฮะ อ๋อ ไอ้ยูโดมลูกกินข้าวแล้ว
เปิดบ่ได้ติ
เปิดบ่ได้แม่
มันดูดมันดูด
เออ มันดูด
เดี๋ยวมันหันเด็กเขาท่านเดี๋ยวใส่อีกอยู่เด็กหน่อยนักเรียนมา
อยู่แถวนี้มันใกล้โรงเรียนอยู่ติแม่
พอเขาไปแข่งกีฬามา
อืม หนูลืมไปว่าไอ้แฟงกินน้ำเย็นบ่ได้เทคืนก่อน
นี่เอาพริกก็ได้
แบบอันนั้น
แก้วพ่อหลังบ้านเลี้ยงข้าวเราวันนี้
ขอบคุณนะคะพ่อ
ขอบคุณนะคะ
เจ้าน้ำเย็นไหม มาใส่เจ้าเก็บไอ้ก้อนหนึ่ง
โอเคก้อนเดียวขอบประมาณ
ไป ค่ะพ่อแม่เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้เด้อขอตัวไปกินข้าวกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>